หลังจากที่เราได้เดินจงกรมไปแล้วก็ลำดับต่อไปเราก็จะได้เจริญสติในอิริยาบถนั่ง ก็ให้เราเลือกท่านั่งได้ตามสบาย ในอิริยาบถไหนก็ได้ ก็ค่อยๆเราก็ฝึกกันมาหลายอาทิตย์แล้วหลายวันพระแล้ว คงจะพอเข้าอกเข้าใจ ลำดับแรก พยายามปิดวาจาพยายามอย่าคุยกัน อย่างน้อยก็เมื่อเรานั่งแล้วอันดับแรกเนี่ยให้นั่งหลับตาเมื่อสายตาเราไม่ได้จับจ้องในภาพต่างๆเราปิดทวารทวารก็คือสิ่งที่เป็นใหญ่ มันเข้ามาในจิตในใจของเราเราสังเกตมันทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยเขาเรียกว่า ทวารทั้งหกหรือว่าอายตนะที่สองมันมากระทบทางเสียง ให้เราเนี่ย หลับตาก่อนหลับตาเมื่อปิดตาแล้วมันก็เหลือแต่หู ตาไม่ได้ดู หูก็ฟัง หูก็ฟังเอา เราก็ต้องเริ่มปรับที่ร่างกายของเราก่อน อันดับแรกปรับที่ร่างกายของเราก่อน พยายามเบาๆเด้อพยายามเบาๆเบาๆพยายามอย่าใช้เสียงดูกันเขานั่ง การที่เราใช้เสียงไปรบกวนขณะคนที่เป็นสมาธิเนี่ย เพราะว่าการ ทำสมาธิเสียงจะเป็นสิ่งรบกวน ของคนอื่นเราก็พยายามเบาๆกันพูดเบาๆทำอะไร คนเขากำลังนั่งสมาธิเขาประคองอยู่ถ้าเราไปทำลายสมาธิของเราเนี่ยทำลายสมาธิของคนอื่น ก็ไม่ดี นะ เริ่มปรับที่ร่างกายของเราก่อน เลือกท่านั่งในอิริยาบถไหนก็ได้ ตั้งแต่นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย เอานิ้ว หัวแม่มือเนี่ยกับนิ้วชี้เนี่ย นิ้วชี้นี่จดกัน จดกันเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราขาดสติสมาธิเนี่ยสังเกตนิ้วเราจะหลุดออกจากกันให้เราจดกันไว้ประคับประคองไว้ มือเรานั่ง ใน หน้าท่าขัดสมาธิก็ได้ หรือว่าจะนั่งพับเพียบก็ได้ หรือจะนั่ง พับเพียบซ้ายพับเพียบขวาก็ได้หรือว่าจะนั่งเก้าอี้ก็ได้ เพราะว่าอิริยาบถนั่งเป็นเรื่องของกาย มันไม่ใช่เรื่องของจิตเมื่อเราเลือกท่านั่งที่สบายแล้ว ปรับ นั่งกายตรงดำรงสติมั่น หลังไม่งอคอไม่เอียงเป็นท่าตรงเนี่ยเราเรียกว่าท่าที่เราจะประคับประคองสติสมาธิของเราให้ตั้งมั่นให้ตั้งมั่นขึ้น เมื่อปรับที่ร่างกายของเราแล้ว ก็มาปรับที่จิตที่จิตของเราที่ใจของเรา เพราะว่าธรรมชาติของจิตเนี่ย ถ้าเรานั่งแล้วไม่มีสิ่งใดที่ มาบริกรรมส่วนมากมันจะมีแต่เรื่องความคิดเข้ามา เรื่องโน้นเรื่องนี้ ตั้งแต่เรื่อง คนสัตว์สิ่งของต่างๆทำให้เราไปคิด มันจะคิด แต่วิธีการแก้เรื่องของนี้ท่านก็ให้เอาบริกรรมว่า บริกรรมบ้าง ดูลมบ้างแล้วแต่จะถนัดบริกรรมอย่างเช่นแนะนำบริกรรมว่า สัมมาละหังอยู่ในใจเหมือนเราท่องอะไรเนี่ยสัมมาละหังสัมมาละหังอยู่ในใจนี้ก็ได้ หรือว่าจะ ดูลมหายใจเข้าออก กำกับไปกับท้องบริกรรมมันก็ได้ทั้งสองอย่าง เหมือนกับเราหายใจเข้า เราก็ท่องว่าพุทก็ได้มันเหมือนกับเราย้ำมันได้สองแบบ ถ้าเราดูลมอย่างเดียวไม่บริกรรมซ้ำเนี่ย มันจะเกิดความคิดเหมือนกับเรา ทำอะไรเนี่ยที่ย้ำๆไว้ ย้ำๆเหมือนกับเราหายใจเข้า พอหายใจเสร็จปุ๊บเราก็ท่องว่าพุท จิตมันจะไม่ไปคิด เรื่องความคิดเข้ามาก็จะอยู่ในบริกรรม หายใจออกโธนั่นก็ได้ หรือว่าจะดูอาการพองยุบ ในท้อง หายใจเข้า ยุบหนอหายใจออกก็พองหนอก็ได้แบบนี้ก็ได้หรือว่าการหายใจเข้าสูดลมหายใจของเราก็รีบ เพราะว่ามันเร็วจิตมันเร็วพอเราลมหายใจเข้าปุ๊บ มันจะเริ่มคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเราดักมันไว้ก่อนโดยใช้ว่า สูดลมหายใจเข้า ปล่อยลมหายใจออกนับหนึ่ง นับดักมันไว้ดักมันไว้ กระแสจิตมันก็เหมือนกับกระแสน้ำเราจะให้มันไปไหนปกติน้ำเนี่ยมันจะไหลลงสู่ที่ต่ำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ได้ตรัสไว้จิตถ้าไม่ได้ฝึกเนี่ยมันจะไหลลงสู่ที่ต่ำมันจะคล้อยไปดึงเราไปในสิ่งที่มันเป็นกุศลไปคิดในเรื่องที่ไม่ดีไม่งามนั่นแหละจิตเราเนี่ยถ้ามันไหลตามกระแสถ้าเปรียบเสมือนกับกระแสน้ำเนี่ย เราอยากให้มันไปทางไหน เราพยายามกั้น ทำร่องให้มันไป ปกติน้ำเนี่ยจิตเราเนี่ยถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจไปเนี่ยมันจะไหลไปเรื่อย ไม่รู้ เป้าหมายไม่รู้เส้นทางถ้าเปรียบเสมือนเรือก็เรือไม่มีหางเสือ มันก็ลอยไปเรื่อยตามกระแสลมของมันแต่ถ้าเรามีคำบริกรรม หรือว่า บทต่างๆกำกับไว้เนี่ยก็เหมือนกับเรา ทำร่องน้ำให้มันถ้ามันไปไหลมันก็จะไหลไปตามความต้องการของเรา เราจะให้ไปไหนเราก็กำหนดเลยบริกรรมมันจะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ฝึกให้จิตมันว่านี่ก็คือการฝึกจิตเป็นกฎระบายฝึกจิตไม่ว่าจะวิธีไหนก็ได้ ให้เราเลือกเอาสักอย่าง ตามที่เราถนัด ของแต่ละคนก็เรียกว่าจริตเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันความชอบก็ไม่เหมือนกัน แบบไหนเนี่ยก็เหมือนกับสิ่งต่างๆที่เราเลือกเนี่ย เราก็เลือกเอาวิธีไหนก็ได้ สุดท้ายการประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันก็จบลงที่ความสงบ ความเบาสบายของจิต ความตั้งมั่นของจิต มันจบไปที่เดียวกัน เหมือนกับครั้งก่อนที่คนไม่เลือกกันเหมือนกับเรานับเลขเนี่ย ถ้าจะไปนับเนี่ยนับ1 ถึง 10เนี่ย บวก10 1 บวก 9ก็เท่ากับ10 2 บวก 8ก็เท่ากับ10 3 บวก 7ก็เท่ากับ10 6 บวก 4หรือว่า4 บวก 6ก็เท่ากับ10 5 บวก 5ก็เท่ากับ10นะ มันมีหลากหลายวิธี วิธีการ มันเป็นกฎอุบาย กฎอุบายของจิตของใจของเรา แล้วก็พยายามประคับประคองถ้ามันจะไปคิดเรื่องไหนหรือว่าเรื่องไหนที่มันเกิดขึ้นในจิตก็พยายามดึงมันเข้ามาบริกรรมสิ่งไหนที่จะทำซ้ำๆบ่อยๆทำได้หลายครั้งเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเกิดเป็นอุปนิสัย อุปนิสัย ในขณะที่เราเดินไปเราก็จะปล่อยจิตปล่อยใจไปเหมือนเราเดินไปตรงโน้นตรงนี้ทำในอิริยาบถเดินเนี่ยเราก็ ขออย่างพุทธอย่างโธขออย่างพุทธอย่างโธก็ทำอย่างนี้เนี่ยทำย้ำๆเนี่ย ต่อไปเนี่ยเมื่อเราทำนานๆเข้าทำบ่อยๆครั้งก็จะเกิดเป็นวสี วสีก็คือเกิดความชำนาญทำบ่อยๆในอิริยาบถไหนก็ได้เราก็เดินไป หรือว่าจะหายใจเข้าไม่ต้องไปดูที่อาการเดินหายใจเข้า ปุ๊บหายใจออกโธอยู่อย่างนี้ก็ได้จิตเรามันก็เรื่อยๆอยู่ที่ไหนให้เราฝึกไว้เป็นอุปนิสัย ธรรมชาติแล้วเหมือนกับน้ำนี่แหละเหมือนกับเรือที่ไม่มีหางเสือ ล่องลอยใน ทะเลถ้าไม่มีหางเสือไม่มีสิ่งที่ บังคับทิศทางมันก็จะล่องลอยไปตามกระแสลมกระแสน้ำไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วการฝึกจิตฝึกใจของเราเนี่ยก็เป็นการ ฝึกจิตของเราเนี่ยให้อยู่ในอำนาจของเรา เมื่อเราบังคับมันได้แล้วเนี่ยจิตที่มันเคยดื้อ มันไม่เคยทำตามมันก็จะเป็นการเปลี่ยนอุปนิสัยเป็นการฝึกจิตฝึกใจ เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ก็เป็นวันพระ วันธรรมะสมณะ15 ค่ำวันนี้ถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยท่านก็ไปลงปฏิโมกข์ปฏิโมกข์ก็คือ เหมือนกับชีวิตของพระภิกษุเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ต้องถ้าไม่มีเหตุจำเป็น ต้องไปถ้าบุคคลใดไม่ไปเนี่ยท่านปรับอาบัติทุกกฏ นอกจากมีเหตุจำเป็นเป็นการทบทวนศีลของตนเอง15 วัน เหมือนกับ15 วันเราทำอะไรบ้าง ถ้าทำในสิ่งไม่ดีก็เปิดเผย มาเปิดเผยแก่กันบอกกันปลงอาบัติ การปลงอาบัติก็เป็นการเปิดเผยถ้าไม่เหมือนกับปกปิดถ้าปกปิดทำผิดแล้วไม่มาเปิดเผยไม่ถึงสำรวมเนี่ยมันก็จะเป็นอุปนิสัยเป็นเหมือนกับ พวกเนื้อร้ายหรือว่า โรคร้ายเนี่ยที่เราไม่ได้รักษาหรือว่าไม่ได้กินยามันก็สามารถจะลุกลามไปได้ เพราะเป็นคนที่ หมักหมมเหมือนกับเสื้อผ้าถ้ามันสกปรกแล้วถ้าเราไม่ซักไม่ย้อมมันก็ไม่เกิดความสะอาดจิตใจเราก็เหมือนกัน บางทีทำความสะอาดร่างกายของเราตั้งแต่หัวจรดเท้าตัดผมแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำก็ไม่ใช่สะอาด มันก็สะอาดทางกาย อยู่แต่ทางจิตของเราไม่ได้ซักไม่ได้ย้อม ไม่ได้ฝึกไม่ได้หัด เนื่องในวันพระอีกไม่กี่วันพระก็จะได้ลาพาจากไป เราก็จะได้ไปทำหน้าที่ของตนของตน คนที่อยู่ ในครอบครัวตัวพ่อคนที่ มีหน้าที่การปฏิบัติธรรมนี่ก็คือถ้าเราจะทำให้ถูกนี่ก็คือ หลักๆก็คือการทำหน้าที่ของตนของตน อย่าให้บกพร่อง เราสังเกตเราเอง ชีวิตของคนเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลง ไปเรื่อยๆมันจะสมมติตามฐานะหน้าที่ตำแหน่ง บทบาท สังเกตเราอยู่บ้านฐานะเราก็เป็นพ่อ ฐานะเราก็เป็นแม่ ออกมา ออกไปเป็นแม่องค์แม่ออก ในแต่ละวันฐานะไปมีลูกมีหลานเพื่อนมีเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายตามฐานะหน้าที่ของเราไป การปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเราศึกษาเรียนรู้แล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าการปฏิบัติธรรมคือการทำหน้าที่ของตนของตน ในแต่ละ วัน ในการดำเนินชีวิตของเรา ท่านก็บัญญัติไว้หลายสิ่งหลายอย่างแล้ว การกระทำระหว่างบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวเราหน้าที่ของพ่อของแม่ ควรที่จะทำอะไรกับลูกหน้าที่ของภรรยา ควรจะทำอะไรกับสามี หน้าที่สามีควรจะทำอะไรกับ ภรรยา พระพุทธเจ้าถ้าเราศึกษาเรียนรู้แล้ว เราก็จะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าท่านได้บัญญัติไว้บอกไว้ การอยู่ร่วมกัน เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ อยู่กันเป็นครอบครัว เพราะว่า สังคมมนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมชอบสังคมชอบพบปะกัน อยู่โดดเดี่ยว ไม่ค่อยได้ นอกจากพระภิกษุสงฆ์นักพจน์นักบวชท่านอยู่แบบ เดี่ยวเดียว โดดโดดเดี่ยวเดียวได้ก็เรียกว่าอยู่แบบสมถะ อยู่คนเดียวเป็นคนไร้คู่ ของเราเนี่ยความรู้สึกก็อยู่คนเดียวก็รู้สึกเหงาขึ้นมาอยากมีเพื่อนคุยอยากมีคนปรับทุกข์ ไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้แต่เราก็เป็นถ้าอยู่กับครอบครัวนี่ก็เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันมันก็เรียกว่าเป็นการมีกัลยาณมิตร พระพุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสไว้ ในหลายอย่างว่าหน้าที่ของความเป็นพ่อหน้าที่ของความเป็นแม่ ขณะหนึ่งเวลาหนึ่งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่ที่บ้านหน้าที่ของแม่ ทำอะไรบ้าง หน้าที่ของพ่อทำอะไรบ้าง พระพุทธองค์ท่านก็ได้ ตรัสไว้หลายสิ่งหลายอย่างหลายแง่หลายมุม อย่างเช่นหน้าที่ของ พ่อ เนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ก่อนเขาเรียกว่า ผู้ชายเนี่ยเป็นช้างเท้าหน้าเป็นคน หาเงินหาทอง มาหาทุกสิ่งทุกอย่างมาจนเจือครอบครัวก็เปรียบเหมือนกับหัวหน้า ครอบครัว หน้าที่ของพ่อหาทรัพย์สินเงินทองมา หน้าที่ของภรรยา หามาได้ก็ให้ภรรยา คอย จับจ่ายใช้สอย ในครัวเรือนไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ในสิ่งที่จำเป็น อย่างที่พระองค์ท่านตรัสไว้หน้าที่